ครับผมจุดที่สองของมื้อนี้ ที่เขามาจากตาดฝานเมื่อกี้เขาก็จะมาแวะอีก ตรงนี้ก็จะเป็นตาดเยืองครับ นี่เป็นร้านขายของ
ตาดตาดยังก่อน
ตาดเยือง นี่ขายของฝาก เอ้ยแม่ค้ายังว่าผู้ดีใช่ แล้วซื้อ
ทีมงานนี่เพิ่นหอบมาหมด
อืม
ทางนี่ที่แม่เพิ่น
ไปทางไหนทางนี้ก็ได้ฮะ
ยางทางนั้น เยอะ
ทางพี่ก็ได้พาคนถ่ายรูปอยู่ อืม อ่ะ
ย่านผู้บ่าวไปจากไทยอยู่เนาะก็ย่างน้ำโกน
โอ้รถในฝันรถในฝัน
เอ็มอไทยอ้ำ
แอฟริกาทวิน
นี่บอก
เครื่องพันเนี่ยนะ
โอ้ยมันกระตังเครื่องเลย นี่มันได้ดี
ยังมาว่าสิ
เยอะ บรรยากาศครับ
อันนี้แม่นอย่างนี้
แนวตองประแดก
นึกว่าเป็นห้างนกได้ที่แรก
คิดว่านั่ง
นึกว่าห้างห้างนกก็จะ
เออ
รังนกนะคะรังนก
รังนกครับ
รังนกกระจอกเทศ
อืม
เออรังนกกระจอก
เนี่ย บรรยากาศเขาจะย่างลงไปน้ำตกก่อนนะ
บ้านเฮาเอิ้นว่าแนว
แอฟริกา
แอฟริกาทวินรถในฝันผมเลยด้วยนะบ่มี
ยังไม่กระเดิดพวกนี้
อันนี้เป็นยายชนเผ่า ชนเผ่าเพิ่น
อ้วน เห็นผู้น้ำแฟชั่น
อืม
นะ เอาเนี่ยมันสองหูผู้น้ำแฟชั่น เห็นไหม
กอกยาเพิ่นเพิ่นบ่เอากอกยามาไทยเนาะ
ไอ้นี่บอกบอก
แม่นว่องบักไงตะ
ที่เป็นคนเวียดคนอย่าง
แม่น
คือไปทายมุมหนู หรือว่าค่ะ
อืม
ค่ะกับ
กากลับยังไทย
เอ้าเดี๋ยวจังว่าหางนกเนี่ยมันก็มีหางนกมาเนี่ย
อืม
ลงมาอยู่ ได้
ไป
อยู่
เราจะ
เนี่ยหน่อย
มาเปิดโลกแห่งที่สอง
คือว่าพี่จอด
<laughs>
มานั่งตาอาด
อ่าสาวจีนยังมางามใช่ไหม
ก็จิน
แม่น
ครึ่งครึ่ง
ท่องเที่ยวขึ้นหลายใช่ป่ะมันนี่มาป้าด
หลายเยอะมัน
หลายหลายเที่ยวหลาย
โอ้เย็นเลย
เย็นเนี่ย
เย็นเลย ไม่เย็นเลย
ร่วมทริปครับผู้ร่วมทริป ไปเดินลงไปนั่นเลย
สะอ่อนโต๊ะสะอ่อนโต๊ะเพิ่น
มีได้ยังสิ แต่ก็สาวขายกำแลบเงินเห็นเราฮักแต่ฮักแก แกปิดกิจการไปแล้ว ยังสามแม่ลูกนั่นไปใส่เออเขาไปก่อนก็ได้เขา
หืม
เดินลงไปก่อนก็ได้คณะเพิ่นกินมันกินเผือกอยู่ <laughs>
กินมันผิด
ประสันเพิ่นสิมาปิกนิกเพิ่นมากางเต็นท์ในบ่ซั่นนะ
ฝรั่งเล่นน้ำอยู่
อยู่หลังบ้านคือกันอยู่ฮักอยู่หลังบ้านอยู่พุ่นน่ะเออมันก็เป็นห้วยจังซี่ล่ะ
เป็นจังซี่แม่นบ่ มันต้องมีรอบสอง
อยู่หลังบ้านมันก็เป็นห้วยพวกข่อยมาสอนมา <laughs> ฟังนี่นั่นน่ะนั่งเล่นได้น้ำเย็นเจี๊ยบน้ำไหลทั้งปี
อืม อ๋อไม่น่าล่ะเห็นเพิ่นมาแคมปิ้งกัน
เออเพิ่นก็พากันเอาแนวมาเฮ็ดกิน
เอออันนี้ไม่กินให้กิน เพิ่นให้เฮ็ดกินอยู่เด้เนาะ
ให้ให้
เปรียบบ้านเขากับคือจัง
เพื่อน
เครื่องค่ะ
มองมองร้านร้านอยู่ต่อแต่ว่าให้เฮ็ดกิน
อืม เปิดเพลงโอ้ยเสียงเพลงปิดก่อนดอก นะครับเดินต่อ เมื่อกี้
เหลือตาดเหลือตาดหยังอีกเหลือหม่องนึงมันมั้ย
แม่นเดี๋ยวอีกหม่องนึง
อยู่ไส
อย่าไปอีกแต่เฮาสิได้ไปฮอดบ่มันไกลไหม
อ๋อ
มันเลยเออ
สิว่าเป็นร้อยโลพุ่น
บ่ถึงสิออกจากปากซองไปประมาณห้าสิบนะ ไปทั้งไอ้นั่นไหม
แล้วแต่เด้อฉัน ไปอยู่บ่ฉันคุยกัน
ฮะไป รอดรอด
ซ้ำเนี่ย
เออมันเป็นบันไดลงไปจังซี่แหละแต่กี้แฮงเป็นดินซื่อๆขอลงไปนะ
มันก็สั้นคือว่าแหละ
แต่มันงามลงไปแล้วนะมันสิได้รอดเถาวัลย์รอดหยังลงไปอยู่
แล้วมันว่าอะบู
แต่กี้แฮงเป็นดินเขา
บ่ผู้เฮ็ดแหนมาเลย ผู้เฮ็ดบันได
เราต้องรอดครับ มาทั้งทีทริปนี้สิมีตำนาน
ตรงนั้น ว่าแล้วแต่ตอนนี้มันหลาย
<laughs> ทริปนี้ต้องมีตำนาน <laughs> ได้มุดได้รอด <laughs> ต้นนี้ ไฮไลท์มันอยู่ข้างล่างนะครับตาดเยือง ต้องลงไป ลงเล่นน้ำได้เลยเอาชุดบิกินี่มาวะ
เย็น ขาลงเนี่ยบ่ปานใดหรอก
ทดสอบพลังขา
แต่หมู่บ้านนี่ยังพันแล้ว
<laughs> เฮ้ยแต่มือวานนี่ยังขัดเข่าอยู่
เหนื่อย แต่ว่าคุ้มเนาะวิวหลักล้านเลย
แต่ว่าสันเป็นพิเศษ <laughs> ผู้ใดก็ ไฮไลท์ครับ
เออให้ไร
โอ้น้ำยังไหลอยู่
น่าหลายอยู่
อืม เดี๋ยวค่อยไปค่อยไป <laughs> ไม่ต้องรีบครับ น้ำตกอยู่ที่เดิม <laughs> ไม่ต้องรีบน้ำตกอยู่ที่เดิม
กลับแล้วกลับแล้ว
สวย ลงไปถึงข้างล่างนู่นเลยนะมันลงไปได้ฮอดพวกผมลงไปเล่นน้ำอยู่คนตะกี้ <laughs> พวกผมลงไปเล่นน้ำอยู่ข้างล่างกันตะกี้
โอ้ตายน้ำ ตายน้ำ
ครับเดินทางนี่ครับไฮไลท์เขามาเนี่ยตาดเยือง ไปไหมแฮกลงไปต่อเลย ครับเดี๋ยวผมพาไปต่อ ข้างล่าง ช็อตเด็ดเราอยู่ตรงนี้ครับวันนี้ อ่าช็อต
สวยมากมาก
ครับ <laughs> เดี๋ยวผม
ปักอ่ะ
ลงข้างล่าง <laughs> เล่นขึ้นป่าไปเลยแบบนี้
โอ้ย ไปน้ำไปน้ำไปน้ำ
ไอ้น้ำไอ้นั้น อ่ะพี่แฮกก็เดินทางต่อ เอาต้องไปให้สุด จะให้ใครโกหกได้ ไปไปเดินก่อน
ก็เปียกสิครับ
ก็เปียกดีครับลงมาทั้งนี้
เปียกสิครับตรงนี้
<laughs> เปียกแน่พี่แฮกลงไปเกินนะ
เปียกครับเปียก ยอดยอด
เย็น อ๋อเย็นเย็น นี่ครับความสวยของตาดเยือง ไฮไลท์นั้นตรงนี้แหละครับสูง
อยากได้เนี่ย
เปียกแล้ว เป็นไอหมอกครับ ไป ไปครับ เราก็ได้ลงมาด้านล่างน้ำตก เขาก็จะไปแล้ว
ขึ้นไปนอน
จะกลับขึ้นข้างบนแล้วโอ้โหครับข้างบน <laughs> นะครับเดินขึ้นข้างบน
ขึ้นเขาไม่
ในป่า
แล้วทางนู้นปัญหากัน
เปียกครับคุณนะข้างล่างยังไม่เปียก
มีน้ำตกทำไม เหมือนใส่น้ำตกเลย
ระวังนะครับลื่น
เอาผมไว้จ้ะ เสียเฮ้า
ยกข้างล่างว่าเป็นหมอก <laughs> เป็นไอน้ำนะเจ้า ครับเดินต่อ เริ่มเหนื่อยกันละ เป็นไร
งามงามงามสุดยอดคุ้ม ทริปทริปทริปนี้สุดคุ้มครับทริปนี้สุดคุ้ม
เมีย
ทริปทริปทริปหน้า ทริปหน้ามาอีกครับทริปหน้ามาอีก เราจะถ่ายรูปโม่อยู่หมองรูปยูตัวไอ้ตรงนี้ตัว
<laughs> คนหลงมาไทย
บอมันย้อนแสง เจ๊ งามมาเจ๊หัว
ต้องไหนแล้ววะ
มาแรงมาแรงมาแรง
นะครับติดกำลังขากลับแล้วนะ หลังจากเบิ่งน้ำตกละ สวยๆครับ ติดขากลับไปเลย ดูทางที่จะขึ้น <laughs> แต่ละคนเนาะ <laughs> ได้โยกกันขึ้นแล้ว
ทำนั่นกดไป พูด พูดได้ สอรี่ ไป เออ เดี๋ยวสีฟ้าใส่ไหม ไป
ปลอดภัย มันมีอีกน้ำตกหนึ่งอยู่แต่ว่ามันอยู่ไกลออกไปอีก
ได้ค้านถึงเนาะ